ดาบในมือเกรียงไกรหัวใจทะนงสูงส่งอาถรรพ์เอาไปรีใดรันโกโลดพยานนำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบหมู่ไทยพานพานพบก็ย่อมเป็นศพสยบเส้นที ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรีฟันฟาดไพรี รักษาชาติไทย หากข้ามือลือชาสมยาลือเรื่องนับเนื่องสมัยปลุกวิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน ดาบในมือเกรียงไกรหัวใจทะนงสูงส่งอาถรรพ์เต่าไพรีใดรันโกโลพยานนำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบผู้ใดพานพานพบก็ย่อมเป็นศพสยบเส้นที ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรีฟันฟาดไพรี รักษาชาติไทย หากข้ามือลือชาสยาลือเรื่องนับเนื่องสมัยปลุกวิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน ดาบในมือเกรียงไกรผู้ใดทะนงสูงส่งอาถรรพ์เอาไปรีใดรันโกโลดพยานนำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบหมู่ไทยพานพานพบก็ย่อมเป็นศพสยบเส้นที ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรีฟันฟาดไพรี รักษาชาติไทย หากข้ามือลือชาสยาลือเรื่องนับเนื่องสมัยปลุกวิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน ดาบในมือเกรียงไกรหัวใจทะนงสูงส่งอาถรรพ์เอาไปรีใดรันโกโลพยานนำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบผู้ใดพานพานพบก็ย่อมเป็นศพสยบเส้นที ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรีฟันฟาดไพรี รักษาชาติไทย หากข้ามือลือชาสยาลือเรื่องนับเนื่องสมัยปลุกวิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน
โอ้ สุดยอดมากครับ น่ารักมากนะครับ น้องๆจากโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับ ขอบคุณมากครับน้องๆครับ น่ารักมาก นี่ถือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบในการสืบสานอนุรักษ์นะครับ มวยท่าเสาทำกิจกรรมให้เด็กๆนะครับ ออกกำลังกายตอนเช้านะครับทำให้เด็กได้ซึมซับนะครับ ในเรื่องของมวยท่าเสา ซึ่งถือว่าอุตรดิตถ์เนี่ยเป็นดินแดนของมวยท่าเสา เป็น
คนเยอะมากเลย
มวยของพระยาพิชัยดาบหัก นะครับ และหวังว่าการบูรณาการในการเข้าสู่การเรียนการสอนในทุกๆโรงเรียนโดยผ่านโรงเรียนต้นแบบของโรงเรียนอุตรดิตถ์จะสร้างจิตสำนึกนะครับแล้วก็ส่งต่อมอบสิ่งที่ดีงามนะครับ
เยอะแยะเลยนะคะ
ในศิลปะวัฒนธรรมโดยเฉพาะการรักษามวยท่าเสาให้คงอยู่สืบไปนะครับ โดยผ่าน ไปทางเด็กเยาวชนนะครับ การแสดงชุดที่สองนะครับ เป็นการแสดง